ผ้าถุงค่ะผ้าฝ้ายทอมือผ้าถุงผ้าฝ้ายทอมือค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งตัดผ้าถุงนะคะสนใจสั่งตัดผ้าถุงนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะผืนนี้นะของคุณพี่นะเดี๋ยวน้องดูแป๊บนึงค่ะ อันนี้จะเป็นของคุณพี่เนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ คุณพี่นะคะคุณพี่ลีมานะคะอยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดอุดรธานีนะคะบอกว่ารับนะคะเป็นผ้าฝ้ายทอมือเป็นผ้าฝ้ายทอมือแท้นะคะคุณลูกค้าขาลายดอกพิกุลลายดอกพิกุลนะคะแต่คุณพี่บอกว่าตัดแบบว่าเป็นผ้าถุงป้ายเปิดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะแต่ไม่ต้องอัดผ้ากาวแต่ไม่ต้องอัดผ้ากาวนะคะคุณลูกค้าขาสวยนุ่มผิวดีเนาะเย็นสบายนะเนี่ยคุณลูกค้าค่ะเย็นสบายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาเนี่ยค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะนี่ค่ะเนาะชอบความยาวเท่าไหร่แจ้งได้เลยนะคะอันนี้คุณลูกค้าบอกว่ารับความยาวอยู่ที่30นิ้วรับความยาวอยู่ที่30นิ้วเนาะได้เลยจากคุณลูกค้าจ๋าได้เลยค่ะนี่ค่ะเป็นผ้าถุงแบบป้ายเปิดซิปข้างอย่างนี้นะคะนี่ติดซิปข้างนะคะด้านในไม่ได้อัดผ้ากาวนะด้านในไม่ได้อัดผ้ากาวนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะเนาะน้องใส่สบายนะเพราะว่าผ้าฝ้ายทอมืออย่างเงี้ยค่ะเป็นผ้าฝ้ายย้อมครามหมักโคลนเนาะผ้าฝ้ายย้อมครามหมักโคลนนะคะผ้านุ่มผิวผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสัมผัสได้โดยตรงเนาะสัมผัสกับเนื้อผ้าได้โดยตรงโดยไม่ต้องอัดผ้ากาวก็ได้นะคะคุณลูกค้าค่ะใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายนะคะไม่ร้อนนะใส่แบบนี้ดีเลยนะเนี่ยใส่ไปวัดเนาะใส่ไปวัดใส่ไปงานบุญงานบวชใส่ไปวัดใส่งานบุญงานบวชนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวก็จะเทศกาลเข้าพรรษาด้วยอะไรด้วยเนาะคุณลูกค้าค่ะคือสวยสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนุ่มผิวนุ่มผิวทิ้งตัวมากๆเลยค่ะคุณลูกค้านี่ค่ะสามารถนะคะผ้าผืนนี้นะคะสามารถซักเครื่องได้ซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะและที่สำคัญนะคะยิ่งรีดยิ่งนุ่มนะคะยิ่งรีดยิ่งนุ่มนะคะถ้าผ้าฝ้ายนะคะเป็นงานผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายหมักโคลนผ้าฝ้ายย้อมครามนะคะผ้าฝ้ายที่มีลักษณะเป็นเส้นฝ้ายที่ใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าต้องรีดนะยิ่งรีดมันจะยิ่งนุ่มมากๆเลยค่ะเวลารีดไปเนี่ยมันจะ smooth มากๆเลยค่ะเนื้อผ้าจะนุ่มมากเนาะเนื้อผ้าจะนุ่มมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็นำมาสวมใส่เนาะในใส่ได้เลยค่ะเนาะใส่กับเสื้อสีขาวเนาะหรือว่าไปใส่กับเสื้อลูกไม้ที่คุณพี่มีอยู่ได้เลยนะคะใส่กับเสื้อลูกไม้เนาะใส่เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายเสื้อใยกัญชงนะคะเสื้อเชิ้ตเสื้อยืดก็สวยนะคุณลูกค้าค่ะสามารถเรานะคะมีผ้าถุงหนึ่งผืนเนี่ยเราสามารถนะคะใส่กับเสื้อได้หลากหลายลักษณะนะคะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็เวลาเราสวมเสื้อกับใส่กับเสื้อแบบไหนนะคะมันก็จะมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสามารถนะคะไป adapt ใส่ได้เลยนะคุณลูกค้าจะ adapt ใส่ได้เลยนะเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตแถมไปให้นะคะมีของแถมให้ด้วยนะพี่จ๋านี่ค่ะมีของขวัญของฝากนะคะน่ารักน่ารักมอบให้คุณพี่ด้วยนะคะสำหรับนะคะคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งซื้อสินค้านะคะตั้งแต่ 1,290 บาทขึ้นไปนะคะ แถมให้ฟรีเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ หรือว่านะคะคุณลูกค้าสั่งตัดผ้าถุงผ้าไทยนะคะผ้าถุงผ้าไทยนะคะ ทางร้านเราก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะโทรมานะ 0890416008 เตรียมกระดาษปากกาขึ้นมาจดได้เลยนะคะ 0890416008 นะคะ ในการชมในการช็อปสินค้านะคะ คุณลูกค้าคะหลังจากที่คุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้าเข้าชมคลิปย้อนหลังได้เลย เข้าชมคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วก็เตรียมจดไว้ได้เลยว่าคุณลูกค้านะคะ ชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหน อยากได้อะไรนะ คุณลูกค้าจดไว้เลยแล้วโทรมานะคะ 0890416008 นะ ตอนนี้นะคะมีรีวิวสินค้า มีรีวิวงานตัด มีรีวิวผ้าสวยๆนะคุณลูกค้าค่ะเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ในช่อง YouTube ของเรานะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝากคุณลูกค้านะคะ ทั้ง 7,200 กว่าท่านแล้วค่ะ ตอนนี้นะขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ จากช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะขนาดนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็ฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบงานผ้าไทยผ้าทองานผ้าไทยผ้าทอสไตล์ร้านแม่มะลิผ้าไทยก็โทรมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์เข้ามานะคะ ที่นี่เลยเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ก็ใส่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะ 0890416008 ก็จะขึ้นโลโก้เขียนว่าร้านแม่มะลิผ้าไทยใช่ไหมคะคุณลูกค้าก็กดเพิ่มเพื่อน กดเพิ่มเพื่อนเสร็จนะคะ คุณลูกค้าก็กดแชทแล้วก็ส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยค่ะ จากนั้นแล้วก็คุณลูกค้าก็ พิมพ์ข้อความมาหรือว่าจดใส่กระดาษแล้วถ่ายรูปมาก็ได้ หรือว่าคุณลูกค้า capture หน้าจอรูปไว้ใช่ไหมคุณลูกค้าก็ส่งรูปนั้นมาแค่นั้นเองค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ก็ดูข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมเนาะได้ทางช่อง YouTube ก่อนเนาะคุณลูกค้าเนาะจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ เวลาเราคุยกันเนาะมันจะได้แบบเข้าใจตรงกันแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้เร็วแล้วก็รวดเร็วนะคะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งตัดเสื้อสั่งตัดผ้าถุงก็เตรียมสเปคเตรียมรายละเอียดเช่น รอบอกนะคะ ความยาวเสื้อความยาวแขน ส่วนในเรื่องของผ้าถุงก็มี 2 แบบเนาะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าก็จดนะคะ เอวสะโพกแล้วก็ความยาวเข้ามานะคะผ้าถุงมี 2 แบบก็จะเป็นผ้าถุงแบบป้ายเปิดติดซิปข้างนะคะ จะอัดผ้ากาวไม่อัดผ้ากาวแจ้งได้ ราคาก็จะ soft ลงไปอีกนะคะ ถ้ากรณีไม่ได้อัดผ้ากาวนะก็จะถูกลงไปประมาณ 200เนาะประมาณ 200ค่ะจาก 800 ก็จะเหลือประมาณ 600นะคะคุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบเนาะงานผ้าไทยผ้าถุงนะคะของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะฝากแนะนำบอกต่อด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ